สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาเลี้ยงวัวนะคะพี่น้อง วัวปล่อยไม่ได้ต้องเลี้ยงตามเลี้ยงแล้ว เพราะว่าซื้อวัวมาใหม่ ซื้อวัวมาใหม่สองตัว ต้องตามเฝ้า เลยต้องโน่นโน่นสองตัวโน่น โน่นนำหน้าเข้าไปโน่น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 สองตัวโน่น ไปแล้วพี่น้องโน่น รู้จักหรือไม่รู้จักไปลูกเดียวโน่นโน่น ไปแล้วไปแล้วโน่นโน่นโน่นสองตัวโน่นน่ะ ซื้อมาใหม่ค่ะ ซื้อมาเมื่อวานนี้จากตลาดนัด สองตัวตัวผู้ทั้งสองตัว เดี๋ยวมันจะไปไหน เดี๋ยวเราตามไปดูมันจะไปไหนกันไอ้พวกนี้กินอยู่ด้านเนี้ย อีกสองตัวนั้นจะไปด้านนู้นจะไปไหนกัน ดูดูดูเขาจะไปไหนกัน ดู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  ตามไปดูเขาจะไปไหนกันนะคะ ดูพี่น้อง ตามมาดูสุดหล่อจะมาเล่นดิน ดูสุดหล่อเขาจะอยากมาเล่นดิน เราก็ว่าเขาจะไปไหนไปไหนไม่เข้าพวกเลยซื้อมาใหม่ค่ะ สุดหล่อเขาอยากเล่นดิน ดูสุดหล่อเขาเล่นดินนะคะ ดูสุดหล่อกับคุณยาว เอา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  นี่คุณยาว คุณยาวก็เป็นวัวตัวผู้ ตัวนี้ซื้อมา7,000นะคะพี่น้อง 7,000พร้อมกระหลองช่องเราเลี้ยงจะเลี้ยงเพื่ออนาคต เผื่อมันจะโตเราเอาพร้อมๆมา ตัวนี้7,000ซื้อมาคู่กัน ตัวผู้เหมือนกันราคาแต่ตัวนี้7,000วัวคนละแบบคนละทรง ตัวนี้ผอมตัวนี้เชื่อง แต่จับได้ ตัวนี้จับได้นะคะ ตัวนี้จับได้ตัวโน้น ไปโน่นแล้วโน่นพอคุณไปโน่นแล้วโน่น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  ขึ้นไปโน่นแล้วพอคุณอะ ตัวนี้จับได้ค่ะ ตัวนี้7,000นะคะ ลงมาสุดหล่อลงมา ลงมาเลยสุดหล่อ ดูสุดหล่อเขาขึ้นอยู่ข้างบน สุดหล่อลงมาเลยสุดหล่อลงมา ลงมาเลยสุดหล่อ ลงมา อันนี้ยาว อันนี้คุณยาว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  ผอมยาว อันนี้ผอมยาว ทั้งผอมทั้งยาว ตัวนี้ 7,000 นะคะ ตัวนี้ซื้อมา 7,000 ตัวผู้ค่ะ ซื้อมาเลี้ยงเพื่ออนาคต <laughs> อันนี้ซื้อมาอนาคต โตแล้วขายซื้อตามงบค่ะ งบน้อยก็ซื้อน้อย มีตามงบค่ะ อันนี้ตัวนี้ 7,000 ค่ะ พร้อมกระดองชอง ซื้อมาพร้อมๆเดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้อ้วนพี นอน ตัวบนนั้น 16,000 ค่ะ ตัวล่างอะ 7,000 ตัวนี้ก็วัวเจ๊ตุ่มค่ะ เลี้ยงวัวกันนะคะ นี่น้องตุ๊ดจีน นี่คือน้องตุ๊ดจีน วัวเจ๊ตุ่มมี7ตัวซื้อมาเพิ่มอีก2เป็น9นะคะ เนี่ยสองตัวนี้ซื้อมาใหม่ เขาจะไม่ห่างกันเท่าไหร่ เลี้ยงวัวกันนะคะพี่น้อง แดดจัดเลยวันนี้แต่ก็ยังหนาวมีลมหนาวอยู่ วัวเจ๊ตุ่มค่ะ เลี้ยงวัวค่ะพี่น้อง พอดีซื้อวัวมาใหม่แล้วมันยังเข้าพวกไม่ได้แล้วก็ยังพยายามปล่อยเข้าพวกนะคะ ก็เลยต้องตาม นั่นสองตัวแดงๆอยู่ข้างหลังโน่น สองตัวแดงๆอยู่ข้างหลังโน้นซื้อมาใหม่นะคะ นั่นค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มให้ดู มันบังตัวนี้เนาะ นั่นค่ะ สองตัวซื้อมาใหม่อยู่ข้างหลัง นอน ทั้งแดดทั้งลมนะคะ เลี้ยงวัวค่ะพี่น้อง วันนี้มาเลี้ยงวัวนะคะ ต้องเฝ้าวัวพอดีวัวซื้อมาใหม่มันยังไม่คุ้นเคยกับสถานที่เราต้องเฝ้าค่ะ เห็นไหมคะ น้องปีใหม่ หางขาว พระทองคูณ เดี๋ยวจะพาไปดูซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมาใหม่ก็คือ สุดหล่อกระยาว สุดหล่อกับก้านยาว ก้านยาว ก้านยาวตัวสีขาวๆหม่นๆเนี่ยนะคะ สุดหล่อตัวสีแดงๆนั่น เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ สุดหล่อ ดูใกล้ๆกันนะคะ สุดหล่อ นี่คือก้านยาว หมู นั่นคือสุดหล่อค่ะ สุดหล่อเป็นวัวเพศผู้นะคะ เราซื้อเพื่ออนาคตเราหวังว่าจะมาทำพ่อพันธุ์ค่ะ ดูเนื้อดูหนังเขาค่ะ อันนี้ก้านยาวเราก็ซื้อตามงบตามกำลังเงินนะคะ ก้านยาวนี่พร้อมกระดองช่องเลยค่ะ นี่7,000ค่ะ ซื้อตามงบค่ะ หมูหมูหมู ไปแล้วสองพี่น้องไปแล้ว ก็ไปดู อันนี้ก็ตรุษจีน น้องตรุษจีน เพิ่งเกิดตอนตรุษจีน วันตรุษจีนพอดีเป๊ะเลยก็ซื้อน้องตรุษจีนนะคะ อันนี้แม่หมูหัวโจก หัวหน้าเผ่า <laughs> นี่โพทองก็ลูกเผ่า เขามีใบดอกใบโพก็ชื่อเขาโพทอง นี่ก็ไฟเดย์ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ก็ขอให้เจอพบและเจอแต่สิ่งที่ดีค่ะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมานะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ